ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองเรียนก็เหมือนเดิมทุกคนทุกท่านก็พาไปดูเขา ใส่หมอนเหล็กของรางรถไฟอีกจุดหนึ่งนะ ของไอ้บ้านป้องทุกคนก็ใส่มาแล้ว จุดนี้เขาเพิ่งมาใส่ เหล็กทางรถไฟใส่พนักงานนะ นี่เป็นทางโค้งเข้าทุกคน หรือว่าเขาใส่แบบไหนทุกคนแต่โค้งทางเข้านี่มันจะ ค่อยยกสูงขึ้นมาหน่อยไงคือ มันจะรับช่วงโค้งไงโค้งของตัวสะพานเลยอุ้ยโค้งของตัวรางรถไฟเนี่ย โค้งเข้าหาก็จะยกขึ้นหน่อยนึงนะ เขาก็ยกขึ้นขนาดนี้ พอดี พามาเห็นทุกคน เขาใช้รถเคนที่มีเคนในตัวรถหกล้อ ยกมา แต่หมอนรางรถไฟนี่นะถามว่าเรามาจากประเทศจีนทุกคนในประเทศไทยไม่ได้ผลิต ประเทศไทยเราแค่ผลิตแค่ โครงเฉยๆทุกคน โครงตัวนี้ทำเสร็จตั้งนานแล้วทุกคนตั้งแต่นู้นตั้งแต่หลายเดือนแล้วทุกคน ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นู่นนะ แต่หมอนเหล็กเขายังไม่มาใส่ไง เนี่ยมันจะโค้งเข้าหากันนี่แหละ แล้วว่าเขาจะใส่แบบไหนหรือธรรมดาหรือจะยกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะยกคือเปล่าน่ะนะทุกคนทุกท่าน บอกอีสานเขาไปนำเนาะทุกคน พูดไทยหน่อยอีสานหน่อยนะทุกคน เนี่ยคนอีสานเนี่ยทำอย่างนี้ โอ้ ยกขึ้นทุกคนใช่ไหม อ๋อมัน เป็นหมอนยกขึ้นทุกคน เป็นหมอนระดับยกขึ้นเลย ใช่แล้วทุกคน เป็นหมอนยกขึ้นนะ จริงๆด้วยทุกคน เป็นหมอนยกขึ้นจริงๆเลย เป็นหมอนยกสูงทุกคนเนี่ยมันจะรับทางโค้งไง มันหมอนยก มันเป็นหมอนยกขึ้นสูงทุกคน โอ้ เป็นหมอนยกขึ้นสูง คุณ มันเป็นหมอนยกขึ้นสูงนะเนี่ย นี่คุณเนี่ย โอ้มันเป็นหมอนยกขึ้นสูงบ่แม่นบ่ มันเป็นหมอนยกขึ้นสูงแม่นบ่ โอ้ ไอ้ตรงนั้นเป็นเรียบเนาะ ตรงสะพานโค้งมันเรียบ อันนี้ยกขึ้นสูง โอ้ แม่นบ่ถูกแล้วเนาะ บ่พุ่นไหมโค้งพุ่นไหม เออโค้งทางพุ่น จะใส่ยาก <laughs> ยากแม่นบ่ แง่ก็บ่โหดหัว <laughs> เฮ็ดได้จักมื้อล่ะ มาเฮ็ดจักมื้อแล้วนี่ อ๋อมาเมื่อวานนี่บ่ เมื่อวานน่ะ เป็นหมอนยกขึ้นสูงทุกคนนะ เป็นหมอนยกขึ้นสูงนะ <laughs> นะพวกนี้ก็ทำตั้งนานแล้วนะจุดเนี้ยเนี่ย ทำตั้งนานเสร็จไปตั้งนานแล้วคุณ เขาเพิ่งมาทำเสร็จนะ เนี่ย แต่ก่อนเขาทำอยู่เนี่ยพี่พักเขาอยู่ตรงนี้แหละจุดมาที่ทำที่แรก ท่าน ทำเสร็จที่แรกเขาก็ไปทำอยู่ตรงที่สะพานยัง เขาทำอยู่ที่สะพานยังไงคน ยกใส่เนี่ย มันเป็นหมอนสูงทุกคนไม่ใช่หมอนต่ำอ่ะหมอนต่ำมันจะเรียบแบบมันจะมีหมอนเรียบไงจะติดที่นี่เลย อันนี้เป็นหมอนสูง นี่น่าจะเสร็จแล้วนะวันนี้ ขันน็อตใส่ขันน็อตขันยากทุกคน ไม่ได้แค่ง่ายๆขันยากจริง ชุดนี้ทำอยู่ที่สะพานยังนะชุดนี้ ตัวสะพานยังก็น่าจะเสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วมั้ง ก็ใช้บล็อกยิง บล็อกลมยิงเอา นี่ปิดเครื่องเลย นี่ไปนี้ ฝั่งหนึ่งทุกคน นู่นตรงนู้นน่ะจะเป็นเรียบๆทุกคนน่ะไอ้โค้งตรงนู้นน่ะมาจากนู่นน่ะเรียบนะมาจากนี้จะยกสูงขึ้นมาหน่อย เนี่ยรถที่เข้ามา นะ รถที่ขนหมอนมาทุกคนนะ รถคันนั้นแหละที่ขนมา เจ็บอะไรทุกคนนะอ๋อหัวน็อตตกทุกคน หัวน็อตตกลงมา เจ็บ นะ ตู้คงตู้เชื่อมมากับรถเห็นไหม คีนก็ยกขึ้นเอาเลยคีนยกใส่เลยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตทุกคนเนี่ย มันโค้งเข้าหากันเนี่ย โอ้โค้งมาอย่างคุณโค้งที่สองคุณ มาหานี่ จุดนี้ทำเสร็จตั้งนานแล้วนี่ มาฝั่งเก่าทุกคน เขาทำงานเขาใส่หัวรถกัน นี่อันนี้หาไอ้ น็อตตกนั่นนะเห็นไหม น็อตมันตกลงไงตกข้างล่าง เดินหาหัวน็อต นายก็เสร็จไป มาจากนู่นนะทุกคนเห็นไหม น้ำ นี่เป็นหมอนยกสูง มันสูงขึ้นไง สูงขึ้นเลย สูงขึ้นเป็นหมอนสูง ปิดเครื่องแล้วปิดไฟเครื่องไฟฟ้าแล้ว ไม่ได้พามาเด็กทุกคนจุดนี้นะ นี่แหละมาจากนู่นแหละ สะพานที่สอง คือสะพานแรกนู่นมันจะวิ่งออกมาเข้ามา ตรงทางสร้างทางยกระดับทุกคนแล้วก็ มาลอด สะพานตรงสะพาน มาจุดสะพานตัวนี้ทำทีแรก จุดแรกก็ทำ จุดนี้ แล้วผมก็ถ่ายให้ทุกคนชมกัน นี่ก็เก็บแล้วก็เก็บงานทุกคนใส่หมอน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมช่องบ่าวโพนทองร้อยเอ็ดคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟชมกันนะ ชมของใส่น็อต หมอนรางรถไฟทุกคนเนี่ย วันนี้ก็เสร็จแล้วทุกคนเสร็จในวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จวันนี้ แต่วันขันน็อตยากแค่นั้นเองจุดเนี้ยเป็นจุดที่ขันน็อตยากแค่นั้นเองทุกคนอ่ะงั้นผมขอจบคลิปเท่านี้ผมขอ จบคลิปเท่านี้ผมสวัสดีนะครับผม